เออ บ้านนาเด้อนี่เด้อ มาเบิ่งน้ำท่วมทางเด้อนี่ แม่ม รถเข้านาก็บ่ได้ เบิ่งพุ้นน่ะ น้ำไหลหลวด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 อยู่ ตกแต่เมื่อคืนนี่ เอ๊ะ เบิ่ง ยายบ่กล้าย่างไปไกลแล้วดิ พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 ไหลลงนายายเบิดเลย พุ้นน่ะ เอ๊ะ น้ำท่วมถนนสองเทื่อแล้วปีนี้เนาะ ท่วมสองเทื่อแล้วเนาะ ป๊าด เบิ่ง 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 มาพี่เบิ่ง เอ๊ะ มันไหลลัดลงหั้นพร้อมกัน ไหลลงไปนี่ก็ไหลลงไปหั้น พุ้นน่ะ เอ๊ะ น้ำท่วมถนน น้ำท่วมถนนเด้อนี่เด้อ ไหลลงนายายเบิด เบิ่งป่าบอน เบิ่ง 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 เอ๊ะ มันลัดลงนี่พร้อมตัวนี่ มีต้นกอกนี่ พุ้นน่ะ น้ำแสดงว่ามาแฮงแท้น้อยเนาะ โอ้ย ไปห้อยไปอยู่ เอ๊ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 ต้นกอกเด้อนี่ แม่นบ่ ต้นกอกเด้อเนาะ เอ๊ะ ป่าบอนมันกินได้บ่บอน เพิ่น เอ้ย น้ำท่วมถนนสองเทื่อแล้วปีนี้ พุ้นน่ะ ไป โอ้ พุ้นน่ะน้ำ หลายคักหลายแน่ แต่กี้มันเฮ็ดอีหยังอยู่ แต่เดือน 6 เดือน 7 นี่ คนหว่านเขาละล่ะ น้ำท่วมถนนหนทาง เสียง เอ้ย มันสิบกง่ายบ่นี่ คืนฝนตกแฮงอะแหล้ว น้ำออกฮ่อง เนี่ย เอ้ย น้ำเนี่ย น้ำคักน้ำแน่ น้ำหลายคัก เบิ่ง เบิ่งมันไหลลง มันไหลลงไปทางเดียวแม่นบ่ ทางนั้นไปบ่ได้ มันเกี่ยวไปพี้เลย
ไป
เบิ่ง เบิ่งเสียงคอย่างเอาเด้อ หม่องนี้มันเป็นหลุม เป็นหลุม นี่ เฮ้ย เบิ่ง หัวน้ำเกี่ยวไหลลงหั่น ไหลลงไวๆ อยู่ เบิ่งเสียงผมเห็นบ่ พุ่น เออ เออ เอ๊ะ เบิ่งมันท่วมคลอง คลองนั่นเลย ไปเบิ่งหั่นอีกว่า
<laughs>